สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Leatherman นะครับ Skeltool นะครับ เป็นคีมอเนกประสงค์ขนาด กลางนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ราคาขายมือหนึ่งอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยๆเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ภายนอกมีแค่รอย เอ่อขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ เป็นไซส์กลางเหมาะกับการพกเลยนะครับ น้ำหนักเบา นะแล้วก็มีที่เกี่ยว เกี่ยวกับกระเป๋า เกี่ยวกับขอบหูเข็มขัดนะฮะ แล้วก็มีคลิปเหน็บนะครับ เหน็บกางเกงได้ เหน็บกระเป๋าได้ ตัวนี้สวยมากนะครับ ด้านนอกก็ จะมี ใบมีดนะครับ ประมาณ สอง นิ้วนิดๆ สองนิ้วนิดๆนะครับ เป็นใบเรียบกึ่งหยัก นะครับ สภาพคมเดิม นะครับ ไม่ผ่านการลับไม่บิ่น ใบที่เป็นกึ่งหยักก็จะเหมาะกับการ ตัดอะไรที่เหนียวๆนะครับ พวกเชือกหรือเถาวัลย์ อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ประหยัดไปได้หลายบาทนะครับ มือหนึ่งอยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ ตัวนี้เป็นใบดำด้วย สวยๆเลยครับ ก็ภายนอกสมบูรณ์ดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะ ไม่มีบิ่นไม่มีหักอะไร เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ภายในก็จะเป็นคีมนะครับ นี่ฮะ คีมปากจิ้งจกก็คีมก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่บิ่นไม่งอ ส่วนตัว ตัวที่ใช้ตัด ลวด ก็ไม่บิ่นนะครับ ใช้ยังใช้งานได้อีกยาวๆ ฮะ คือผ่านการใช้งานน้อยมากครับ ตัวนี้สวยๆ ตัวคีมจับงานได้แข็งแรงนะครับ ตัวดันล็อกไม่หัก นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ตัวนี้มีไขควงนะครับ ไขควงหัวแฉกนะครับ เนี่ย เป็นสองเบอร์ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับ สามารถเปลี่ยนหัวได้ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไขควงแบนนะฮะ ไขควงแบนมาให้ สองเบอร์ ครับ เป็นเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กเช่นกัน นะครับ ก็ เป็น สามารถสับเปลี่ยนได้ เหน็บไว้ตรงนี้นะครับ บางตัวมือสองที่เขาขายกันจะไม่มีตัวนี้แถมมานะครับ จะมีแค่ตรงนี้ หรือไม่ก็ไม่มีเลยนะครับ ก็ แล้วแต่สภาพนะครับ ส่วนตัวนี้สภาพสมบูรณ์เลยครับ สวยๆนะครับ ผมลองเทส ลองไปหนีบของดูแล้วนะครับ หนีบได้แรงจับดีนะฮะ ตัวนี้ใครอยากได้ คีมอเนกประสงค์ Leatherman นะครับ ไซส์กลาง ก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เป็น Facebook ของผมเอง ตัวนี้ของแท้นะครับ ของแท้ ตรงนี้เปิดขวดได้ สำหรับสายดื่มนี่ไม่ควรพลาดเลยครับ ตัวเล็กๆพกง่ายครับ น้ำหนักเบานะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ขายมือสองนะครับของผมราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์ Facebook ของผมเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อยากขอดูส่วนไหนเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ